สวัสดีครับ วันนี้ ผมนำพระขุนแผนมหาเมตตา พระมหาเคลื่อน ทิตยาโน วัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง หรือพระครูสถิตวรยาน ชาตะ 24 มิถุนายน 2456 มรณภาพ 22 ธันวาคม 2541
สิริอายุรวม 85 ปี
พรรษา 63 อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ท่าน มีความรู้ด้านโหราศาสตร์ และ สอบได้ปริญญา3ประโยค ท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรมสูง และมีความรู้ด้านการทำแป้งเจิมและด้านโหราศาสตร์เป็นอย่างดี ร้านค้าและร้านทองในอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง จะนิมนต์ท่านให้ทำแป้งเจิมร้านค้า เกือบทุกร้าน ท่านเป็น พระที่ มีเมตตา ไม่เคยโกรธใคร พระที่ท่านสร้างเป็นพระพิมพ์ขุนแผน เรียกว่า ขุนแผน มหาเมตตา องค์นี้ที่ชมนี่เป็นพระขุนแผน นั่งมารวิชัย ด้านล่าง จะมีกุมารทอง เคลือบชเล็ก ด้านหลัง พิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ยันจมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางด้านหลัง ยันจมแบบเคลือบชเล็ก อันนี้เป็นด้านหลังครับ จะเห็นยันลางๆอ่านว่าณมหาเมตตา ยันจมในเนื้อพระ มีสองพิมพ์ อันนี้ภาพจากหนังสือพระราชทานเพลิงศพของท่านครับ ที่ดูอีกองค์หนึ่งองค์ที่สองนี่คือพิมพ์ยันนูน เป็นพระขุนแผนนั่งมารวิชัย เกศจดซุ้ม อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว มีเสาสองข้าง องค์นี้ปิดทองเดิมครับ มาจากวัดครับ พระนั่งวานวิชัย ใต้ฐานมีรูปกุมารทอง เป็นเนื้อดินดิบนะครับองค์นี้ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ยันนูน ด้านหลังมีตัวอักษรขอมอ่านว่าณมหาเมตตา พระที่สร้างทำจากพระเนื้อดินดิบ สมัยทวาราวดี ผสมผงเองกดพิมพ์เองในกุฏิของท่าน มีดินในถ้ำวัดคูหาสวรรค์ พระเนื้อดินดิบสมัยทวาราวดี ในถ้ำวัดคูหาสวรรค์และผงว่านผงพุทธคุณที่ท่านปลุกเสกเอง ทำไปแจกไปในหมู่ลูกศิษย์ มีจำนวนไม่มาก ท่านจะทำไม่เกินหลักพันองค์ มีพุทธคุณด้านเมตตาค้าขาย เป็นเลิศ ปัจจุบันเป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์และนักสะสมนิยมพระเครื่องทั่วไป ลักษณะโดยรวมก็คือด้านหน้าเป็นรูปขุนแผนนั่งมารวิชัย อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลัง มีตัวอักษรขอมอ่านว่าณมหาเมตตา มีอยู่สองพิมพ์ก็คือ พิมพ์ยันจมและพิมพ์ยันนูน มีทั้งเคลือบชเล็กและไม่เคลือบชเล็ก บางองค์ก็ปิดทองจากในกุฏิของท่านและไม่ปิดทอง สององค์ที่ให้ชมนี้เป็นพระที่ผมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านได้รับมาจากมือของท่าน และท่านเมตตาปลุกเสกซ้ำให้อีกรอบหนึ่งเมื่อผมไปกราบท่านในกุฏิอันนี้เป็นภาพในกุฏิของท่านครับ เป็นพระที่ดีทางเมตตาค้าขายครับ ขอขอบคุณท่านที่ชมทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ